สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์แคทสนุกค่ะ เสียงอีสานคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้นะคะมีรถแคปเลย ผู้ใดกำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ รถเตี้ยๆเลยนะคะ แบบว่าทรงวัยรุ่นสร้างโตเลยนะคะ มาเลือกเอาเลยนะคะ มี Nissan Navara กับ Isuzu D-Max นะคะ มาเมืองกันเลยนะคะ เจ้า Isuzu D-Max นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเมืองหน้าเพิ่นก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นรถปี 14 นะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 เท่านั้นนะคะ ส่ง 8,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า 8,000 นะจ๊ะ เป็นเครื่อง 2.5 Z นะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาเมืองค่ะ ผู้ใดอยากได้แบบว่าทรงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแน่นิดนึงนะคะ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์แน่นอน ติดเตี้ยทรงวัยรุ่นสร้างโตเลยนะคะ มาเมืองเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็น Nissan Navara 2.5e นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 นะคะผ่อนประมาณ 8,000 XX เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ 8,000 กว่าๆนะคะ เป็นรถปี 19 นะคะ เป็นแคปคือกันนะคะ เท่ๆหล่อๆเลยเพิ่นจัดทรงมาเรียบร้อยแล้ว ใส่แม็กใส่หยังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ๆเลย เดี๋ยวมาเมืองด้านหน้ากันก่อนนะคะ เจ้า Isuzu ด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟหลอดงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เลยค่ะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกสภาพสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ สวยๆเลยบ่แตกบ่หัก โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดนะคะที่กำลังมองหารถเตี้ยๆรถจัดทรงเนาะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเจ้าตัวนี้เลย แคชเชียร์เลยนะคะรถสวยมากเลยนะคะอ่ะไฟนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ ได้เป็นไฟนี่หลอดไฟโปรเจคเตอร์ สวยๆเลย ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบ อันนี้เพิ่นเฮ็ดล้อแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าล้อเท่ๆแบบนี้เลยเนาะมึงเลยค่ะ แม็กสวยๆเลย แม็กสวยๆเลยนะคะ สภาพรวมๆแล้ว คือเท่มากเลยนะจ๊ะมาเมืองซุ้มล้อกันก่อนเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะจ๊ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ แม็กอาจสิมีริ้วรอยในการใช้งานแหน่นิดนึงนะคะบ่มีปัญหานะ เดี๋ยวมาเมือง นี่เลยค่ะ โลโก้สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ เพิ่นติดมาแบบว่าให้มันเป็นทรงเท่ๆเนาะค่ะ แบบว่าทรงเอาใจวัยรุ่นไปเลยนะคะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็กระจกมีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกนะคะ กระจกสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ มาเมืองกระจก กระจกนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์ นี่ Isuzu เบ้าจับประตูนะคะ สภาพสวยๆเลย เบ้าจับประตูเป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งด้านในกันก่อน เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 เท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 14 นะคะ ไมล์หน่อยๆเนาะ เบิ่งเบาะกันก่อนเลย เบาะสภาพสวยๆเลยนะคะ เบาะบ่ซ้ำนะจ๊ะ เบาะบ่ขาด บ่มีคราบเหลืองเด้อค่ะ เบาะนิ่มๆเลยนะคะ ลูกค้า เบาะนิ่มๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งพวงมาลัยกันก่อน ให้เข้ารถก่อนเด้อค่ะ รถกะเตี้ยแฮงเนาะ เซลล์กะโตสูง ให้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ เอาใจวัยรุ่นไปเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ผู้ใดกำลังมองหารถแคปไว้ใช้งานนะคะ ตอบโจทย์แน่นอน สักครู่นะคะ เดี๋ยวกะสิสตาร์ทรถให้เบิ่งก่อนเนาะ ให้ฟัง สตาร์ทรถให้ฟังเนาะ นี่เลยค่ะ เสียงแบบว่าเสียงท่อบึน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 เลย นี่ค่ะ ไมล์อยู่เท่าไหร่ เอาเบิ่ง ไมล์อยู่ที่ 151,600 เท่านั้น ไมล์หน่อยๆนะคะ เป็นรถปี 14 นะลูกค้า เป็นรถปี 14 ไมล์แค่ 150,000 ไมล์แค่ 150,000 หนึ่ง ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ลูกค้า ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ การันตีวารันตีเลยนะคะว่าไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ผ่านการตรวจสอบทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เบิ่งสภาพคอนโซลสวยเลยนะคะ คอนโซลนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะ บ่แตกบ่หัก มีหน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ ได้เป็นแอร์บิดนะคะ ตอนนี้เซลล์กำลังเปิดแอร์อยู่เนาะค่ะ ฮ้อนเนาะ เปิดแอร์ทางเจ้าของเย็นจ่วยๆอยู่ค่ะ ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะจ๊ะ เกียร์แมนนวลหัวเกียร์งามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เกียร์เดิมๆเลยนะคะ หัวเกียร์สภาพสวยสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวมาเบิ่งแนวบังแดดนะคะ นี่ค่ะ แนวบังแดดสภาพสวยๆเลยนะคะ กระจกมองหลังนะคะ นี่ สภาพสวยๆเลยนะคะ อันนี้เพิ่นลงอักขระมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบ่ต้องย้านผีเด้อ เพิ่นลงอักขระมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าบ่ต้องย้าน เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตบ่มีการแกะการไข แผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ มาเบิ่งคลิปจบแน่นอนนะคะ ว่าเลือกเอาเลยนะคะ อยากได้รถรุ่นใดเนาะ โครงสร้างนะคะเดิมๆเลยลูกค้าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมาใดๆนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะเดี๋ยวแคปเปิดได้เนาะเดี๋ยวเปิดให้เมืองนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดแคปนะคะ เดี๋ยวใส่มือมุมกว้างกันก่อนเลยนะคะ เจ้า Isuzu D-Max สภาพสวยๆเลยนะคะมึงเลยค่ะ ล้อนะคะแม็กเพิ่นจัดทรงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่นติดสติกเกอร์มาแต่งเพื่อความสวยงามนะคะบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมมากมายนะคะ เจ้าของเก่าเพิ่นสายซิ่งนะคะเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวสิเลื่อนก่อนเนาะค่ะ พอดีอันเซลล์อันนี้ เซลล์ขยับ นี่เลยค่ะเบาะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะเบาะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าบ่ขาดนะคะ ตรงแคปกับบ่ขาดนะอ่ะหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตมึงเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอยากได้รถแคปนะคะ ไว้ใส่งานนะคะ หรือว่าลูกค้าออกรถไปนะคะ ไปติดตู้ทึบแลนรถส่งพัสดุก็ได้นะคะ นี่เลยเอาไปติดตู้ถอกตู้ทึบ เดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะทรงอยู่ที่ 8,000 XXXX เท่านั้นนะคะ 8,000 กว่านะคะ XX คืออย่างก็คือระบุประทันใดนะคะกับ 8,000 200 300 แล้วแต่นะคะ แม็กนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าก็สิมีห้อยในการใส่งานในนิดนึงนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ ซุ้มล้อบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตมึงเลยค่ะ ซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตอนออกนะคะ เดี๋ยวเซลล์สิเปลี่ยนยางให้เลยนะคะ แถมยางฟรีไปเลยนะคะ เปลี่ยนให้สภาพสวยๆเลยนะคะ มาเมืองไฟถ่ายค่ะ ไฟถ่ายนะคะ สภาพสวยๆเลย นี่เลยค่ะ ทรงวัยรุ่นสร้างโตแฮงนะคะ เซลล์มากเลยโอ้ยมึงเลยค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง สภาพสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าจะเป็นโลโก้นะคะ นี่เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน เจ้าตัวนี้นะคะมีกล้องถอยหลังนะจ๊ะ มีกล้องถอยหลังไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟถ่ายสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย อันนี้เพิ่นแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเจ้าของเก่าเพิ่นแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ว่าสิเป็นนี่เลย แนวค้ำสภาพสวยๆแบบนี้เลย ท่อนะคะมึงเลย เหยียบเทือนึงนี่คือปืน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 เลยนะคะมีอันยางอะไหล่พร้อมนะคะ ลูกค้ายางอะไหล่พร้อมเนาะมันเตี้ยแฮงก้มบ่ได้นะคะ ลูกค้ากะผู้ใดอยากมาก้มมึงก็มาก้มมึงได้เลยนะคะ ยินดีนะจ๊ะ สีเดิมแท้แน่นอนนะคะ สีดำเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ มาเมืองค่ะ ล้อแม็กนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าได้ไปขี่อย่างเดียว เพราะว่ามันเท่แล้วอ่ะซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ มาเมืองรถได้เลยนะคะ ที่สนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ลูกค้าเนาะ มาเมืองฟังอีกฝั่งหนึ่งกันก่อนเลย เดี๋ยวอันเซลแคสสิเปิดพร้อมกันเลยนะคะ เบาะสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเบาะบ่ขาดนะคะเบาะบ่ขาดนะ สภาพสวยๆเลย เปรียบเสมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าทุกอย่างนะคะ เกสามารถเปิดได้ นี่สองว่างแก้วสมบูรณ์แบบนะคะ เกเอกสารทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเสียเมืองคู่มือการใช้งานนะคะ มีเหมือสุยางนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยรถสวยๆนะคะเบาะสภาพสวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ รถสวยๆสภาพแบบ คุณภาพเกรด A เลยนะคะ สภาพดีๆ แบบนี้นะคะ สิหาที่ใดได้นอกจากสนุกคาร์นะคะ ผู้ใดนะคะที่อยากมาเมืองรถนะคะมาหาแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะรถสวยๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ นี่เลยค่ะ แม็กเพิ่นเฮ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเอาซุ้มล้อจ้ะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะจ๊ะ เจ้าเตี้ยตัวนี้เนาะเอิ้นเจ้าเตี้ยไปเลยนะคะ บัดนี้มาเมือง เปรียบเทียบเลยนะคะ อันนี้ล้อของ Nissan Navara นะคะ อันนี้ล้อของเจ้า Isuzu D-Max นะคะผู้ใดมักทรงเตี้ยๆนะคะ มักรถแคปนะคะ มาเลยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ต่อมานะคะ เดี๋ยวแคทสิให้เมือง Nissan Navara นะคะ นี่เปรียบเทียบกันก่อนเลย ให้เวลาคิดเลยนะคะ ลูกค้าเนาะว่าสิเลือกเอาคันใดดีนะคะ หรือว่าจะเอา Isuzu D-Max นะคะ Isuzu D-Max ราคาอยู่ที่ 410,000 เท่านั้นนะจ๊ะ เจ้า Nissan Navara นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 นะคะ เป็นรถปี 19 เจ้านั้นปี 14 นะคะ แต่ว่าเจ้า Isuzu เท่มากเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองเจ้านิสสันกันก่อนเลยนะคะ เจ้านิสสันนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไฟ นี่เลยเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะ หลอดไฟเพิ่นงามๆเงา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 ๆแบบนี้เลยนะคะ เงาเงางามๆเอา บ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟ นี่บ่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่ามีเบ้าให้ไปติดเอาเลยนะจ๊ะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ กระจังหน้าบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพเงาๆงามๆแบบนี้เลย สภาพสวยๆเลยนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง มีเบ้าให้แล้วนะคะ ลูกค้า เบ้าไฟตัดหมอกไปติดตั้งเองเลยนะคะ ไปติดต่อเพิ่นมา ขออภัยหลายๆเนาะค่ะ แดดมันร้อนเนาะช่วงนี้ อ่ะ มาเบิ่งบัดนี้ นี่เลยจ้า สภาพล้อเท่ๆเลยนะจ๊ะ แม็กเพิ่นก็เฮ็ดมาจัดทรงมาให้เป็นที่เรียบร้อย เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ สภาพยาง สวยๆเลย เอา ถ้า มาเบิ่งซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ นี่เลยค่ะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อน ไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า นี่เลย ติดอยู่หน้าแก้มเลยนะคะ กระจกนะคะ ลูกค้าเบิ่งเลย เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเงาๆงามๆเลย เจ้าตัวนี้นะคะ ติดกันสาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กันสาดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้า เบ้าซับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ ซึ่งด้านในเลยนะ นะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ เบาะสวยๆเลยนะคะ สภาพนะคะ สวยมากเลยนะคะ นวราช นี่เลยค่ะ เบาะนะคะบ่ช้ำนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะ นี่เลย เทียบให้เบิ่งเลยนะคะ รถสวยๆเนาะ ได้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะจ๊ะลูกค้า เป็นพวงมาลัยธรรมดา เบิ่งคอนโซลกันก่อนเลยนะคะ คอนโซลสภาพสวยๆเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คอนโซลกลางมีหน้าจอ ได้เป็นแอร์บิด นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ หัวเกียร์เงาๆงามๆแบบนี้เลย มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ สภาพสวยนะคะ สภาพสวยมากเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอันเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เป็นรถปี 19 นะคะ ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เอาเจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งเอา แค่ 35,000 เองนะ ไมล์ตัวนี้นะคะ แค่ 35,306 กิโลนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ลูกค้า ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ค่อยได้ขี่นะคะ เป็นรถปี 19 นะคะ ถือว่าไมล์น้อยๆเลย สักครู่นะคะ มาเบิ่งโครงสร้างนะคะ โครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย แผงประตูสภาพสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะเบิ่งมุมกว้างกันเลยนะคะ สวยๆ เปรียบเทียบเอาเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้คันใดเนาะค่ะ โทรหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ แคปสามารถเปิดได้นะคะ เซลล์แคทเปิดให้เรียบร้อยแล้ว แคปกับสภาพสวยๆเลย มาเบิ่งค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไข หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ นี่เลย สภาพสวยเลยนะคะ เปรียบเสมือนรถป้ายแดงไปเลยนะคะ ถุงเอียงกับประท่านได้แกะนะคะ ใหม่ๆเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งาน อยากได้เป็นเจ้าแคปนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ไมล์แค่ 35,000 เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 19 นะคะ รถสวยๆเลยนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สีดำๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กทุกอย่างเพิ่นจัดส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ๆไปเลยนะคะ ลูกค้า แม็กสภาพสวยๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ แล่นได้อีกหลายปีนะจ๊ะ ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้า เดิมแท้แน่นอนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ ผู้ใดนะคะที่รับชมคลิปแล้วอยู่ละแวกไกลๆนะคะ สามารถมาเบิ่งรถได้เลยนะคะ มาลองขับได้เลยนะคะ ร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ร้านสนุกคาร์นะคะ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่แตกบ่หักเนาะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรมาหาเซลล์แคทเลย ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซองนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย หลังกระบะนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย เอาสิเปิดให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็สิเปื้อนฝุ่นนิดนึงนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเนาะ รถนะคะบ่มีจมน้ำเค็มหรือว่าชนหนักมาใดๆนะคะ สภาพสวยๆเลยกระบะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไข โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ ผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้นนะคะ รถสวยๆเลย ผู้ใดนะคะที่ลูกค้าท่านใดนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลย ดาวน์เริ่มต้นที่ 0 บาทไปเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ แม็กนะคะ เบิ่งเลย เบิ่งครบทุกแม็กทุกด้านเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ รถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมานะคะ รถสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อนเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง รถสวยแน่นอนนะคะ เปรียบเสมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ หาหม่องใดได้คะ นอกจากสนุกคาร์นะคะ รถสวยสภาพสวยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ แคทการันตี วารันตีเลยนะคะ ว่ารถสวยแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดเนาะอยากเบิ่งรถนะคะ มาหาแคทได้เลย อันนี้เก๊ะสามารถเปิดได้นะคะ แนววางแก้วน้ำนะคะ เปิดได้บ่หักนะคะ เก๊ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้า สีสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เบาะบ่ขาด บ่มีคราบเหลือง เบาะบ่ช้ำเลยนะคะ นิ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบิ่ง นิ่มๆเลยค่ะ เบาะนิ่มนะจ๊ะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขอย่างนี้นะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลย โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ อยากได้เป็นรถแคปเนาะจ้ะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนเลย แบบว่าทรงอันวัยรุ่นสร้างโตเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ รถสวยๆเลย เอามาเบิ่งล้อ แม็กสวยนะคะ ลูกค้า แม็กสวย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เบิ่งคลิปของเซลล์แคทแล้วนะคะ บ่ว่าลูกค้าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านนะคะ บ่ต้องห่วง เรื่องผ่านนะคะ แคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าอีกนะคะ อยู่บ้านซื่อๆก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้ลูกค้ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ทางร้านเนาะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถจองออนไลน์กับเซลล์แคทได้เลย ถ้าอยู่บ้านนะคะ แคทเอาไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสาร แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าเลย ถ้าผ่านอีก แคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าอีกนะจ๊ะ บ่ต้องห่วงเลย รถสวยๆ ไมล์น้อยๆนะคะ มาฟ้าวจับฟ้าวจองกันไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แคทสิพาไปเบิ่งห้องเครื่องของเจ้าอีซูซุกันก่อนเลยนะคะ ไปจ้า นี่เนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งห้องเครื่องเนาะ ก่อนเบิ่งห้องเครื่องนะคะ แคทก็สิให้เบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนเลยนะคะ เปรียบเทียบเอาเลยนะคะ รุ่น Isuzu D-Max กับ Nissan Navara นะคะ สวยๆเลย มาเลือกเอาเลยนะคะ แบบว่าทรงเตี้ยๆเลยนะคะ ทรงแบบว่าวัยรุ่นสร้างโตเลยนะคะ ท่อดังปืนๆๆๆเลย เพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมนะคะ มาเบิ่งค่ะ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะคะ สภาพสวยๆเลย ฝาครอบเครื่องนะคะ บ่แตกบ่หักนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆเลย ดำๆเงาๆงามๆเลยลูกค้า เอามาเบิ่ง ห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนการมาทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน อันสีชมพูสีเหลืองสีฟ้านี่เดิมๆเลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน หัวน็อตนะคะบ่ขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขคานบ่คดบ่หักบ่งอมึงเลยค่ะ สภาพคานบ่คดบ่หักบ่งอแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมามึงรถเองนะคะ หรือว่าอยากมาลองขับนะคะ มาหาแคทได้เลย มาลองขับได้เลยนะคะร้านสนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ สภาพเพจนะคะ สภาพสวยๆเลย สติกเกอร์บ่ทันได้แกะนะคะ ลูกค้าสติกเกอร์บ่ทันได้แกะนะคะ สภาพสวยๆเลยรถปี14นะคะ ลูกค้าสวยๆคานบ่คดบ่หักบ่งอเอามึง หัวน็อตนะคะไล่ไปเลย ทุกหัวนะคะ สภาพสวยๆเลย ห้องเครื่องนะคะแห้งๆบ่มีคราบน้ำมันนะคะ ลูกค้า ในหลืบนะคะ การมาร์กทุกจุดที่มันเป็นสีแดงๆสีฟ้าๆนะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ารถสวยๆนะคะ รถสวยๆเลยรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมาใดๆนะคะ เดี๋ยวมามึงหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์นะคะ ทุกอย่างนะคะ เดิมๆเลยบ่ว่าสิเป็นคำเตือนข้อมูล เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะฝากระโปรงมาเมืองหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หัวน็อตนะคะบ่ขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ สภาพสวยๆเลยห้องเครื่องรวมๆเนาะรถปี14สวยแน่นอน มาเมืองรถจริงสวยแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่ขาดนะจ๊ะมึงเลยค่ะบ่ขาดสภาพสวยๆลูกค้าออกไปแล้วนะคะ ลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ มีหน้าที่ขี่อย่างเดียวกับผ่อนอย่างเดียวนะคะ รถสวยๆเลยค่ะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆเลยบ่ว่าสิเป็นแม็กนะคะบ่ว่าสิเป็นแม็กเป็นท่อนะคะเพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วจัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะมาเมืองนิสสันนะจ๊ะนิสสันสวยๆเลยนะคะ เป็นรถปี19นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 เท่านั้นนะคะ เป็นรถปี19นะคะ ไมล์อยู่ที่ 35,000เท่านั้นนะคะ ไมล์หน่อยๆเจ้าตัวนี้นะคะ เพิ่นก็เฮ็ดแม็กเฮ็ดหยังมาจัดส่งมาให้หล่อๆเลยนะคะ สวยๆแคปสวยๆเลย เดี๋ยวมาเมืองของเครื่องกันก่อนเลย ห้องเครื่องนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ นี่ฝาครอบเครื่องนะคะบ่แตกบ่หักนะคะดำๆเงาๆงามๆเลย สภาพงามเลยนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องนะคะแห้งๆเลยค่ะ หัวน็อตนะคะเมืองเลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขการมากนะคะบ่ว่าสิเป็นสีเหลืองสีฟ้านี่ การมากนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะห้องเครื่องสภาพสวยเลยค่ะ เมืองเลย มาไล่หัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเนาะ นี่คานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรมาหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ รถสภาพสวยๆเลยนะคะผ่อนอยู่ที่ 8,000 เท่านั้นนะคะ 8,000 XX เท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะคาน สภาพสวยๆเลยเอามาเบิ่งห้องเครื่อง ห้องเครื่องบ่มีคราบน้ำมันนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ รถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มพลิกคว่ำไฟไหม้บ่มีนะคะ รถสภาพคุณภาพเกรดเอแน่นอนนะคะ การันตี warranty เลย ผ่านการตรวจสอบทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หัวน็อต ไล่เบิ่งเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ มาเบิ่งหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อน ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรหาเซลแคทเลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาอะมาเบิ่งค่ะบ่ว่าสิเป็นมอกนะคะ นี่ สติกเกอร์มอกเห็นบ่ มันบ่โฟกัสบ่ทำงานนำเซลปานใดนะคะ นี่มอกทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลย นี่ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากมาขับ อยากมาเบิ่งห้องเครื่อง อยากมาเบิ่งรถนะคะ มาเลย มาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกค่ะนะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะคะ ถนนใหญ่เลย ถนนร่มเกล้าเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่บ่ขาดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยรถปี19ไมล์อยู่ที่35,000เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากออกรถไปใช้งานนะคะ โทรหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ รถทรงวัยรุ่นสร้างโตเลยนะคะ แบบว่าคล้ายๆพอออนิวเลย <laughs> นี่ค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้ลูกค้าเลย สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่0 บาทเลย ลูกค้าบ่ต้องถือเงินมาจักบาทเลยนะคะ ออกรถได้เลยค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นนะคะ 4 ปี ถ้า 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.99 นะคะ ดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ลูกค้าเนาะ มื้อนี้นะคะ แคทผิดพลาดประการใดเว้าผิดประการใดเนาะเซลแคทคนนี้ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ขออภัยอีหลีเนาะจากพ่อแม่พี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดกะ มื้อนี้นะคะ แคทก็อยากฝากลูกค้านิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทแหน่เด้อกะเป็นกำลังใจให้เซลแคทเนาะเป็น FC ของเซลแคทเนาะค่ะ เวลาออกรถออกลานะคะเฮาก็สามารถคุยกันได้ปรึกษากันได้นะคะมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า